สวัสดีค่ะ ใครๆก็คงพยายามตามหา solution ใหม่ๆสำหรับการดูแลตัวเองใช่ไหมคะ หลายๆ คนอาจจะชินกับการทาครีม หรือไม่ก็มาร์กหน้าอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันจะไม่ดีกว่าเหรอคะ ถ้าเราไม่ต้องเลือก และก็สามารถทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ มาดู solution กับคิดดีกว่าค่ะ ว่า solution ที่ทำให้คุณสามารถมาร์กหน้าแล้วก็ทาครีมพร้อมๆกันได้จะเป็นยังไง